โอเคฮะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Mr. Mew Channel นะฮะ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกของช่องเราเลย ก็คือหาคอนเทนต์มาคุยกับเพื่อนๆนะ ในช่วงโควิดเหงาๆอย่างนี้นะ ก็ชวนทุกคนมาคุยกัน โดยปกติแล้วเนี่ย งานอดิเรกของผมเนี่ย คือการเตะบอลแล้วก็ดูบอลใช่ไหมแต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าช่วงเนี้ยมันทำไม่ได้ มันดูบอลไม่ได้ เพราะว่ามันมีโควิดไง ทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ดูบอลมาประมาณเดือนกว่าละ แต่ว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มันมีลีกใหญ่ในเอเชียเนี่ย ลีกหนึ่งเขาเพิ่งกลับมาเตะได้แก่ลีกเกาหลีใต้ครับผม วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักลีกฟุตบอลในประเทศเกาหลีใต้นะ ดูซิว่ามันจะต่างจากลีกไทยของเราหรือเปล่า เราไปคุยกันเลย โอเคฮะ ก็ขอมานั่งคุยกันแล้วนะ เพราะว่ายืนคุยมันจะเมื่อยไปหน่อย ขออนุญาตถอดแมสนะเพื่อเห็นความหล่อเราเล่นเราเล่น ก็วันนี้เราจะพูดถึงลีกฟุตบอลในประเทศเกาหลีใต้นะ ลีกฟุตบอลในประเทศเกาหลีใต้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2526 ละ โดยเมื่อก่อนเนี่ยมีสมาชิกกันแค่ 5 ทีม โดยสมัยนั้นเนี่ยยังเป็นทีมสมัครเล่นอยู่เลย ยังไม่ใช่เป็นลีกอาชีพนะ แต่ว่าเขาก็มีการพัฒนาจนเกาหลีใต้เนี่ยมันได้ไปบอลโลก จนปี 2537 เขาได้มีการเปลี่ยนชื่อลีก แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบลีกให้มันดีขึ้นมาเป็นเคลีกก็เพิ่มสมาชิกกัน แล้วก็แข่งกัน แข่งกันไป แข่งกันมาก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนถึงปี 2013 ไม่นานมาเองนะเขาเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งเป็นเคลีคลาสสิก โดยเคลีคลาสสิกจะมีทั้งหมด 12 ทีม แข่งเหย้าเยือน แล้วก็เอาทีม 6 อันดับแรกตอนท้ายฤดูกาลมาเพย์ออฟเพื่อหาแชมป์ แล้วก็ 6 อันดับท้ายเนี่ยมาเพย์ออฟเพื่อหาทีมตกชั้น ทีมที่ตกชั้นจะลงไปเล่นที่ลีก K2 หรือที่เรียกว่า K-League Challenge K-League Challenge เนี่ยตันที่ K-League 2 ลีกเกาหลีใต้เนี่ยมันแบ่งเป็น 4 ระดับ คือ K-League 1 K-League 2 Korea National League แล้วก็ K-League 3 แต่ปัจจุบันเนี่ยระดับ National เนี่ยยังไม่สามารถขึ้นมาเล่น K-League 1 หรือ K-League 2 ได้ ถ้าไม่มีการสนับสนุนมากพอนะ ก็คือพูดง่ายๆเหอะมึงมีเงินมึงได้มาเล่นชัวร์ก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยการตกชั้นเนี่ยมันจะอยู่แค่ลีก 1 กับลีก 2 โดยลีกเกาหลีใต้หลังๆก็คนดูน้อยนะเพราะว่าเหมือนมีข่าวกันว่ามีคนล้มบอลอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เรียกเรตติ้งได้ดีนะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมมันไม่ค่อยมีลีกไหนมากลับมาเตะก็เป็นลีกแรกกลับมาเตะเนี่ยปัจจุบันมี 12 ทีมเนี่ยโดยทีมที่ได้แชมป์มากสุดคือซองนำอีวาส่วนทีมที่ได้แชมป์ล่าสุดเนี่ยก็ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ย้อนกลับไปเมื่อตอนปีก่อตั้งอะนะปีประมาณ 1983 1984 มีนักเตะไทยไปเล่นเคลีกเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์เลย ก็คือผมกำลังพูดถึงอาตุกปิยพงษ์เขียวอ่อนโอ้ยอาตุกนี่คือไปเล่นกับทีมลัคกี้โกสตาร์นะซึ่งในปัจจุบันก็คือ FC โซลุงตุ๊กเนี่ยโหดมากคือผมไม่เคยดูนะลุงตุ๊กแต่ว่าได้ข่าวมาว่าโหดคือดูจากคลิปแล้วก็คือน่าจะโหดจริงก็คือเก่งอะอยู่กับลัคกี้โกสตาร์คือได้ดาวซัลโวได้แอสซิสต์มากสุดได้ผู้เล่นยอดเยี่ยมอะแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์อะ985โหดขนาดไหนอะก็คือเมื่อก่อนลุงตุ๊กเนี่ยมีเพื่อนซีเลยไม่ใช่ใครที่ไหนไอ้ปาร์คซังฮอเนี่ย ไอ้ผู้จัดการทีมเวียดนามอ่ะไอ้ตัวเล็กๆอ่ะหัวร้อนอ่ะในปัจจุบันก็ยังไม่มีนะเตะไทยคนไหนที่เหมือนไปเล่นเคลีกส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เขาไปเจลีกกันของญี่ปุ่นลีกเกาหลีใต้เนี่ยเพิ่ง เปิดฉากไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นนัดแรกเลยเป็นฤดูกาล 2020 เขาจะมีแฮชแท็กด้วยนะตอนเนี้ยแฮชแท็กนี่เขาทำมืองี้แล้วยิงเข้าแม่งดีใจงี้เขาบอกว่ามันเป็น stay strong ให้กำลังใจกันอะในช่วงโควิดอะ ซึ่งเวลาที่ผมอัดคลิปตอนนี้ก็คือวันเสาร์ละเป็นวันเสาร์ที่ 16 เมษายนการแข่งขันเคลีกนัดที่ 2 นะใครอยากดูก็ตามกันได้ก็หาดูได้เหรอหาดูจากไหนอะหาดูได้อยู่แล้วเว็บมันมีเยอะแยะนะก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันสักหน่อยสัก 12 ทีมในลีกสูงสุดเดี๋ยวผมพาไปรู้จักกันเอาแบบละเอียดยิบอยู่ตรงไหนเผื่อใครอยากไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยแวะไปชมได้ในอนาคตนะมึงอย่าเพิ่งไปตอนนี้นะช่วงนี้โควิดมึงอย่าเพิ่งไปไปดูกันโอเคฮะทีมแรกที่เราจะไปทำความรู้จักกันก็คือชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ฮะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เนี่ยตั้งอยู่ในเมืองชอนจูครับในเขตจังหวัดของจอลาเหนือก่อตั้งตั้งแต่ปี 1994 ละชื่อเดิมที่ใช้เนี่ยคือชุนบุกไดโน FC ต่อมาก็คือได้เปลี่ยนมาเป็นชุนบุกฮุนไดมอเตอร์มีสนามเหย้าที่ชื่อว่าชอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมซึ่งชอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมเนี่ยเคยเป็นสังเวียนฟุตบอลโลกนะปี 2002 ครั้งที่เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมกันจุได้ถึง 43,348 คนสีประจำสโมสรก็คือสีเขียวฉายาก็คือนักรบสีเขียวนะฮะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เนี่ยว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นทีมระดับแนวหน้าของ K-League นะโดยได้แชมป์ไป 7 สมัยแชมป์ FA คัพ3สมัยแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกอีก2สมัยเป็นขาประจำที่มาได้เล่น AFC แชมเปี้ยนลีกเกือบทุกปีเลยนะก็เจอพวกบุรีรัมย์เมืองทองอะไรเงี้ยปีเลยก็ถือว่าปีนี้ก็คงเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นทีมลุ้นแชมป์ตัวเต็งเลยนะใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือว่าชอบชุนบุกเนี่ยก็สามารถติดตามได้มีนักเตะดังๆอย่างเช่นอีดองกุกนะที่ว่าทำประตูได้ในนัดแรกไปด้วยก็ถือว่าเป็นตำนานของสโมสรแล้วก็เป็นตำนานของเคลีกเลยใครไปเที่ยวสามารถแวะไปชมได้นะครับ ต่อมาเราก็จะพูดถึงทีมน้องใหม่ทีมนี้เลยคือกวางจู FC กวางจู FC เนี่ยตั้งอยู่ในเมืองกวางจูอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเกาหลีใต้นะสนามเหย้าเนี่ยชื่อว่ากวางจูเวิลด์คัพสเตเดียมความจุก็ถึง 40,245 คนสีประจำสโมสรเนี่ยก็คือสีเหลืองซึ่งกวางจู FC เนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่เพราะว่าเพิ่งเลื่อนชั้นมาเมื่อปี 2019 นะโดยผลงานที่ดีที่สุดก็คือการเป็นแชมป์เคลีก 2 เราก็ต้องมาติดตามดูว่าปีนี้กวางจู FC เนี่ยจะสามารถอยู่รอดได้หรือเปล่าแต่ว่านัดแรกเนี่ยแพ้ไปก่อนแล้วเปิดบ้านแพ้ไปก่อนแล้วครับ ทีมต่อมาก็คือทีมกังวอน FC นะ ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูมากแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าคือทีมอะไร กังวอน FC เนี่ยเป็นทีมฟุตบอลที่ตั้งอยู่ในเมืองกังวอนนะ ก็ก่อตั้งเมื่อปี 2008 โดยสนามเหย้าเนี่ยชื่อว่าชุนชอนซองนัมสเตเดียม มีความจุถึง 20,000 คน โดยสีประจำสโมสรเนี่ยสีส้ม โดยกังวอนเนี่ยถือว่าเป็นทีมระดับกลางๆกลางตารางนะ ปีที่แล้วก็จบอันดับ 6 ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างทรงๆ อาจจะโดดเด่นบ้างเป็นบางนัดนะ แต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าจับตามอง กังวอน FC เนี่ยเปิดหัวปี 2020 ได้อย่างยอดเยี่ยมนะ โดยสามารถเอาชนะ FC โซไปได้ 3-1 ก็ถ้าใครอยากจะเชียร์กังวอนเนี่ยก็สามารถเชียร์ได้ ไปเราไปสโมสรต่อไปดีกว่า ไปทางตอนกลางของประเทศเกาหลีใต้นะ ไปทำความรู้จักกับแดกู FC ครับแดกู FC เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 2002 นะ ตั้งอยู่ในเมืองแดกู สนามเหย้าเนี่ยมีชื่อว่า DGB แดกูแบงค์พาร์คโดยจุได้ 12,415 คน แดกูเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างมีผลงานอาจจะกลางๆไปค่อนดีนะ ปีล่าสุดเนี่ยก็ได้ไปเล่น AFC Champions League ด้วยแต่ว่าได้ที่ 3 ไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มโดยผลงานที่ดีที่สุดก็คือการได้แชมป์ FA Cup นะเมื่อปี 2018 มีนักเตะที่น่าจับตามองหลายๆคน คนแรกก็คือเอ็ดการ์ที่เคยเล่นอยู่กับบุรีรัมย์อีกคนหนึ่งก็คือเดจานแดมจาโนวิช คนนี้ก็คือเป็นตำนานของเคลีกเหมือนกัน ใครอยากเชียร์แดกูเนี่ยก็สามารถติดตามได้นะ เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจเลยครับ ต่อมาเป็นทีมที่คนไทยคุ้นหูนะครับผมก็คือโปฮังซีเลอร์ซึ่งโปฮังซีเลอร์เนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองโปฮังนะอยู่ในจังหวัดกียองแซงทางตอนเหนือนะโปฮังซีเลอร์เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 1973 สนามเหย้าชื่อว่าโปฮังซิลยาจุได้ 17,443 คนนะสีประจำสโมสรก็คือสีแดงดำผลงานที่น่าจับตามองของสโมสรนะก็คือได้แชมป์เคลีก5สมัย FA คัพอีก 4 สมัย แล้วแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกอีก 3 สมัยโปฮังซีเลอร์เนี่ยถือว่าน่าจับตามองนะถือว่าเป็นทีมชั้นนำแล้วก็สามารถสอดแทรกมาลุ้นแชมป์ได้ปี ถ้าแฟนๆคนไหนชาวไทยที่แบบว่าเป็นแฟนของโปฮังซีเลอร์ก็สามารถติดตามได้ ปีนี้ก็น่าจะมีผลงานที่ดีนะครับ ทีมดังทีมต่อมาที่เราจะไปทำความรู้จักกันก็คืออุนซานฮุนไดครับอุนซานฮุนไดเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองอุนซานนะใกล้ๆกับโปฮังเลยก่อตั้งเมื่อปี 1983 นะสนามเหย้าเนี่ยชื่อว่าอุนซานมุนซูฟุตบอลสเตเดียมโดยจุได้ 44,102 คน โดยฉายาของอุนซานเนี่ยก็คืออุนซานไทเกอร์นะสีประจำสโมสรเนี่ยคือสีน้ำเงินชุดเยือนก็ใช้สีขาวนะอุนซานฮุนไดเนี่ยถือว่าเป็นทีมชั้นนำนะแล้วก็เป็นขาประจำใน AFC Champions League นะผลงานที่น่าจับตามองก็คือเคยได้แชมป์เคลีก2สมัย เคยได้แชมป์ FA Cup 1สมัย แชมป์ AFC Champions League อีก 1 สมัยนะ ปีที่แล้วก็เป็นรองแชมป์ ปีนี้ก็เป็นกำลังใจให้อุนซานทั้งใน AFC Champions League แล้วก็ใน K-League 1นะ เพราะว่าเพิ่งเปิดบ้านถล่มซังจูซังมูไป 4-0 น่ะ Train to ปูซานสัตว์ไม่ใช่ ที่เราจะทำความรู้จักก็คือปูซานไอพาร์คนั่นเองครับ ปูซานไอพาร์คเนี่ยเป็นทีมฟุตบอลที่ตั้งอยู่ในเมืองปูซานนะ ก่อตั้งเมื่อปี 1983นะโดยสนามเหย้าเนี่ยชื่อว่าปูซานบูดกสเตเดียมนะ จุได้ถึง 12,349 คน ปูซานเนี่ยก็เป็นชื่อที่คุ้นหูสำหรับคนไทยนะ ทั้งทีมฟุตบอลแล้วก็การไปท่องเที่ยวนะ สีประจำสโมสรเนี่ยก็คือสีแดง โดยปูซานไอพาร์คเนี่ยตกชั้นไปเมื่อปี 2015 นะแต่ว่าสามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาได้ในปี 2019 นะ ก็เป็นทีมที่น่าจับตามองผลงานในอดีตเนี่ยก็เคยคว้าแชมป์เคลีกถึง 4 สมัยแชมป์เอฟเอคัพอีก 1 สมัยนะนอกจากมึงไปเที่ยวได้แล้ว มึงยังสามารถไปเชียร์ปูซานไอพาร์คที่สนามได้ด้วยครับ ต่อมาคือซางจูซางมู FC ครับผมซางจูซางมูเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองซางจูนะก่อตั้งเมื่อปี 1984 สนามเหย้าเนี่ยมีชื่อว่าซางจูซีวิกสเตเดียมโดยจุคนได้ถึง 15,042 คนโดยซางจูซางมูเนี่ยเหมือนเป็นทีมของพวกทหารพวก Army พวก Air Force พวก Navy อะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณ Army United ของประเทศไทยสีประจำสโมสรก็คือสีแดงนะซางจูซางมูเนี่ยเป็นทีมกลางๆตารางนะผลงานค่อนข้างทรงๆนะปีที่แล้วก็จบอันดับ 7 ผลงานในอดีตที่ดีที่สุดก็คือเคยเป็นแชมป์ K-League 2 นะ 2 สมัยนอกนั้นก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรน่าจดจำมากนักนะก็คิดว่าปีนี้ซังจูซังมูก็คงต้องลุ้นหนีตกชั้นนะก็จะเอากำลังใจช่วยละกันเพราะว่าผมเคยไปดูทีมนี้แข่งครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่เขตเมืองหลวงแล้วครับเหลืออีกแค่ 4 ทีมเท่านั้นคือ 4 ทีมนี้อยู่ในเขตเมืองหลวงหมดเลยเราไปทำความรู้จักกันทีละทีมเลยดีกว่าทีมแรกครับซองนำ FC ครับซองนำ FC เนี่ยถือว่าเป็นทีมดังแล้วก็เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดทีมหนึ่งในประเทศเกาหลีใต้นะตั้งอยู่ที่เมืองซองนำก่อตั้งเมื่อปี 1989 นะสนามเหย้าเนี่ยชื่อว่าแทนจอนสเตเดียมจุคนได้ 16,146 คนสีประจำสโมสรก็คือสีดำผลงานในอดีตเคยเป็นแชมป์เคลีกเนี่ยถึง 7 สมัยแชมป์ FA คัพอีก 3 สมัยแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกอีก 2 สมัยแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือจบอันดับ 9 แต่ว่าจริงแล้วซองนำก็ยังเป็นตัวเต็งที่สามารถสอดแทรกเข้ามาลุ้นแชมป์ได้ตลอดปีนี้ก็เปิดหัวด้วยการบุกไปชนะกวางจู 2-0 ก็คิดว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่ดีของซองนำนะครับผม ถัดมาจากซองนำนิดนึงนะครับทีมนี้แค่พูดชื่อนี่รู้จักทุกคนก็คืออินชอนยูไนเต็ดแน่นอนว่าทุกคนรู้จักอินชอนในฐานะสนามบินนะเวลาบินไปเที่ยวเกาหลีก็คืออินชอนเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศเกาหลีใต้นะโดยอินชอนยูไนเต็ดเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 2003 นะโดยสนามเหย้าอยู่ที่อินชอนฟุตบอลสเตเดียมจุคนได้ถึง 28,191 คนโดยสีประจำสโมสรเนี่ยก็คือสีดำกับสีน้ำเงินเป็นสลับลายทางกันอินชอนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในเคลีกวันยาวนานแต่ว่าเหมือนเป็นทีมที่ผลงานไม่ค่อยดีแทบจะลุ้นหนีตกชั้นแบบอยู่ครึ่งล่างตลอดเลยถ้าใครไปเที่ยวเกาหลีใต้ลงอินชอนก็อยากไปดูอินชอนยูไนเต็ดก็แวะไปได้นะสนามก็ไม่ไกลจากสนามบินมากถ้าใครมีเวลาอยากจะไปให้กำลังใจไปได้นะครับผม โอเคฮะทำความรู้จักกับอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจมากแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างจะยาวนานก็คือซูวอนซัมซุงบูวิงครับซูวอนซัมซุงบูวิงเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองซูวอนซึ่งเมืองซูวอนใกล้ๆโซลก่อตั้งเมื่อปี 1995 สนามเหย้าชื่อว่าซูวอนเวิลด์คัพสเตเดียมจุได้ 43,959 คนเป็นอีกหนึ่งสนามที่ใช้จัดฟุตบอลโลกสีประจำสโมสรก็คือสีน้ำเงินซูวอนอ่ะถือเป็นทีมที่น่าจับตามองทุกปีนะเคยได้แชมป์เคลีกถึง 4 สมัยแชมป์เอฟเอคัพ 5 สมัยแต่ว่า AFC แชมเปี้ยนลีกตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็น AFC แชมเปี้ยนลีกเนี่ยยังไม่เคยได้ให้กำลังใจต่อไปนะโดยปีที่แล้วเนี่ยซูวอนผลงานไม่ค่อยดีจบอันดับ 8 นะมีเตะที่น่าสนใจอย่างเช่นคีฮุนยอมโดยเฉพาะผมเนี่ยเคยไปดูซูวอนครั้งหนึ่งตอนไปเที่ยวบอกตามตรงว่าเป็นแฟนของซูวอนเลยเชียร์ซูวอนก็ปีนี้ต้องเอาใจช่วยหนักหน่อยเพราะว่านัดแรกเนี่ยไปเยือนชุนบุกเนี่ยแพ้ไป 1-0 ใครเชียร์ซูวอนก็มาเชียร์ด้วยกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทีมสุดท้ายแล้ว บอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักทีมนี้ ทีมนี้ได้แก่ FC Seoul ครับ FC Seoul เนี่ยก่อตั้งแต่ปี 1983 ก็สมัยก่อนเนี่ยตอนนั้นนะใช้ชื่อว่า Lucky Gold Star ซึ่งปิยพงษ์ผิวอ่อนก็เคยไปเล่นอยู่ 2 ปีนะ สนามเหย้าเนี่ยชื่อว่า Seoul World Cup Stadium ใหญ่มากจุได้ถึง 66,704 คน สีเหย้าของสโมสรคือใช้สีแดงดำ FC Seoul เนี่ยถือว่าคุ้นหูมากใน AFC Champions League เพราะเจอทีมจากประเทศไทยของเรานะ โดยผลงานในอดีตที่น่าสนใจก็เคยได้แชมป์ K-League 6 ครั้ง แชมป์ FA Cup อีก 2 ครั้ง แต่ว่ายังไม่เคยเป็นแชมป์ AFC Champions League เคยได้รองแชมป์ถึง 2 ครั้งนะ ปีแล้วเนี่ยจบอันดับ 3 นะ ว่าใช้ได้ FC Seoul เนี่ยประกอบด้วยนักเตะชื่อดังที่แบบว่าเป็นคุ้นหูของทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นออสมาอีวานเยสหรือเป็นปาร์คชูยองอะไรเงี้ยที่เคยไปเล่นกับอาร์เซนอลปีนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์นะ แต่ว่าพลาดท่าในนัดเปิดสนามบุกไปแพ้กังวอน3-1 ใครที่ไปเที่ยวโซลไปเที่ยวเกาหลีใต้ถ้ามีเวลาก็แวะไปที่โซล World Cup Stadium ได้ไปดูผลงานของ FC Seoul กัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 12 ทีมใน K-League นะ หวังว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบก็บอกกันได้นะ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะฟุตบอลกลับมาแล้ว ลืมไปฝากไว้หนึ่งคำนะครับ 보고 싶다 แปลว่าคิดถึงจุ๊บจุ๊บ